สวัสดีครับวันนี้หมอรวยพามาตามในทางของอาจารย์อีทนะครับเป็นเลขรัฐบาลไทยนะครับให้มาด่วนๆแบ่งปันนะครับให้บ่หลายคู่ครับเป็นเลขชุดเน้นล่างนะครับเลขชุดบนให้มาแค่สามตัวหางเดียวลองไปติดตามว่าเพิ่นให้ ตัวใดก็ลองไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับอาจารย์อีทครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาสองช่องคือเก่าเด้อครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไทย
รัฐบาลไทยนะครับ
ค่ะ
ก็ วันนี้คือให้ชุดล่างนะ เน้นล่าง
ชุดล่างอย่างเดียวนะครับ
ค่ะหกชุด
อืม
เอ่อวิ่งวิ่งศูนย์ล่าง
ครับ รัฐบาลไทยวิ่งสูงล่างนะครับวิ่ง
ค่ะ แล้วก็จับคู่ ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์ศูนย์ เน้นที่ศูนย์หกนะคะ
นี่ศูนย์หกละ อาจารย์
ค่ะ
ขาดศูนย์สี่จะไม่ออกตรงกลางวะอาจารย์ <laughs> มันชอบออกตรงกลางนะอาจารย์
แล้ว เราจะกันไว้ก็แล้วแต่หมอหลวยนะ
<laughs> ครับผมเพราะว่าศูนย์ห้าศูนย์หกเลยมัน ขาดตัวกลางไปเนี่ย
อ่าอย่างนั้นศูนย์สี่ตัวหนึ่งก็ได้ค่ะ
โอ้พูดเล่นเฉยครับอาจารย์ <laughs> เดี๋ยวอาจารย์จะว่าโอ้ยเรื่องน้อยๆหมอรวยหาเรื่องให้อาจารย์เพิ่มมาอีกแหละ
<laughs> แล้วก็จะแถมข้างบนให้ชุดหนึ่ง
ครับผม
วิ่งสี่บน
วิ่งชุดบนนะครับ
ค่ะวิ่งบน สี่แล้วก็จับชุดให้คือศูนย์สี่สอง
ศูนย์สี่สอง
แล้วก็ตัดสามคู่ก็คือศูนย์สี่ สี่สองแล้วก็ศูนย์สอง
อืมครับผม
ค่ะได้สามชุด
ครับผม มาลุยทวนก่อนนะครับ
ค่ะ
อ่ามีชุด วิ่งบนเออวิ่งบนวิ่งวิ่งล่างก่อนนะครับเนาะ
ค่ะ
วิ่งล่างคือศูนย์นะครับให้มาศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หก
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์ศูนย์นะครับ
ค่ะ
ส่วนชุดบนนี่ให้มา วิ่งสี่นะครับ
ค่ะ
จับให้สามตัวคือศูนย์สี่สอง
ค่ะ
ตัดให้สี่ศูนย์ สี่สองแล้วก็ศูนย์สองนะครับ
ค่ะ
ถูกต้องไหมอาจารย์
ถูกต้องค่ะ
อ่าครับผม สวยมากครับเน้นตัวไหนไหมครับอาจารย์ ชุดบนเนี่ย
ข้างข้างบนเน้นสี่สอง
เน้นสี่สอง
ครับ
ค่ะข้างล่างเน้นศูนย์หก
ครับผม
ค่ะ
อืม ครับผม สูตรนี้เข้าบ่อยไหมครับอาจารย์
ของเราส่วนมากจะเข้าล่าง
อืมเน้นเป็นที่ล่างนะครับเนาะ
ค่ะแต่แต่ข้างบนนี่คือเออเป็นแถมให้ไง
อ๋อครับครับ
ค่ะ
แสดงว่าให้ให้เน้นชุดล่างนะครับเนาะ
เน้นชุดล่างค่ะ
ครับผมขอบคุณมากๆครับอาจารย์
ค่ะได้ค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับบ่ได้คุยหลายเนาะ แม่ตุ้ยเฮา
ค่ะ
เพราะว่าอาจารย์ยิดเพิ่นเว้าบ่เก่ง
ค่ะ
เออก็เลยเป็นหมอรวยครับแม่ตุ้ยขออนุญาตเว้าเนาะนะครับ
ค่ะ
เราพอดีก็เว้าหยอกกันเมื่อกี้อย่าถือสาเด้อนะครับ
ค่ะ
เคยติดเว้าหยอกเนาะก็เว้าหยอกกันไป เออไล่มาศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดขาดศูนย์สี่ซั่นน่ะ
<chuckles>
<laughs> เว้าหยอกเล่าเชื่อนะครับ
เพิ่นก็ว่าเอา ศูนย์สี่ ด้วยเพิ่นว่า <chuckles> เว้าหยอกแล้วอีหลีติ
เออนะครับถือว่าเป็นอย่างเนาะใครเครียดนะครับอย่าซีเรียสหลายเนาะ หาก็ขอบคุณหลายๆด้วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามเราชมนะอาจารย์อีทเพิ่นก็ใจดีเนาะ
ค่ะ
เอาแบ่งปันเฮานะสำหรับแนวทางนะครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศอยู่ บ้านแม่เก๋เนาะพอดีพากันมา อ่าตามเลขทางมีแนวทางแม่เก๋ให้
ค่ะ
แต่ว่าส่วนอาจารย์อีทนี่เพิ่นก็ โทรมาแบ่งปันนะครับก็เลยร่วมทีมกันได้กับแม่ตุ้ย
ค่ะ
สองคนมาแล้วก็เลยขออนุญาต
ค่ะ
ทายอาจารย์อีทก่อนทายแม่เก๋เนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเลขบ่หลายตัวนะครับก็ลอง เบิ่งเนาะเพิ่นวงให้มาแล้วนะครับเพิ่นมีวงให้นำนะครับพี่น้องก็
ค่ะ
การที่บ่ต้องไปคิดมากเนาะ ให้ทุนหน่อยก็ซื้อตัววงมันว่าแม่ตุ้ย
ค่ะ เพิ่นก็เน้นบนเน้นล่างเนาะ
ครับผม
แยกซื้อเอา
เอาเนี่ยแม่ตุ้ยเป็นผู้อ่านให้ฟังนะครับ นี่ตัวได้แน่แม่ตุ้ย
ค่ะ เลขอาจารย์อิฐเพิ่นให้เป็นรัฐบาลไทย เพิ่นให้วิ่ง
อืม ตัวเปรียวเออนะครับ
เพิ่นให้วิ่ง วิ่งศูนย์ล่าง จับคู่ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์ วิ่งสี่บน สามตัวศูนย์สองสี่สอง แล้วก็จับคู่ศูนย์สี่ สี่สอง ศูนย์สอง เพิ่นเน้นสี่สอง บน ข้างล่างแล้ว ข้างล่างเพิ่นเน้นศูนย์หกค่ะ
อืมประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
ในทางชัดเจนเด้อนะครับพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี เนาะ อืมสำหรับผู้ใดมักในทางนะครับของอาจารย์อีทนะครับให้
ค่ะ
เลขล่างเขาดีนะคนว่าเนาะ
ค่ะ เพิ่นว่าเน้นล่าง
นี่ล่างเลยเนาะเพราะว่าล่างคนเขาประจำเนาะ
เน้นล่างค่ะ ค่ะ
เพิ่นให้มาประมาณ งวดนี้ประมาณเรียกว่าเลขที่ศูนย์เนาะ
ค่ะ
มีศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์ศูนย์เนาะ
ค่ะ
ลองเบิ่งเด้อพี่น้องผู้ใดมักสูงเนาะนี่
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าสวยงามเลขเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ส่วนบนเนี่ยมาสี่วิ่งสี่นะครับสี่สอง ศูนย์สี่สองก็จัดศูนย์ ศูนย์สี่สี่สองแล้วก็ศูนย์สอง
ค่ะ
เป็นแนวทางของอาจารย์ยีดนะครับอืม ขอบคุณหลายๆนะ
บ่เก่งเพิ่นก็เว้าให้แต่ตัวเลขเพิ่นก็พอแล้วก็ดีแล้วเนาะ
ครับผม ก็พอแล้วเนาะ
อือ
อืมก็ถือว่าดีเนาะ
ค่ะ
อืมขึ้นมาแบ่งปันเท่ากับมาซ้ำเสนอให้พี่น้องนะครับได้รับชมนะครับ
ค่ะ
อืมอาจารย์ยีดเนี่ยก็เห็นค่อยเนาะใช่ไหมเด้
ค่ะอยู่หม้องเป็นล่ามควายค่ะ
ตายอยู่ เมื่อกี้เราเลี้ยงกล้วยของเราเนาะ
ค่ะ
อ่า นี่น้องน้ำแข็งนะไอ้พวกน้องน้ำแข็ง แต่ที่มีมวยกล้วยน้อยคนได้น้องน้ำแข็งฟันเกี้ยวได้ก็ออกเลขนี้ดี
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
อืม บรรยากาศ นะครับก็ ท้องให้ท้องหน้าเด้อนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
อืม ก็ถือว่าเลข ว่าหลายตัวนะครับ เป็นว่าบ่เก่งมาแล้วก็ เลยทายได้ซ้ำนี่
เพิ่นก็ เพิ่นก็เว้าเก่งอยู่เดะ
บ่เก่งยังไงเพิ่นเว้าเล่นเนาะบ่เป็นนะเขาเว้าตลกไปแล้วมันก็บ่ไปเนาะนะ
ติ เออ
ทำไมก็สิเว้าหยอกเราไปเพราะเป็นได้เรื่อง
พอได้เวลา
เออนะ
เพิ่นก็สิให้แต่ตัวเลข
เพิ่นก็เว้าเล่น เพิ่นก็เว้ามุกตลกเนาะบ่เป็นนะ
ติ
เขาก็เลยไปบ่เป็นนะ
เพิ่นเลยว่าคือบ่เอาศูนย์สี่เพิ่นก็ว่าเอาเอาเอาด้วยก็ได้
นะครับ
<laughs>
แล้วก็มีเรียพี่น้องเป็นชุดลางแน่นเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณนั่น
เอาเพิ่นก็ให้นี่แม่
เออชุดลางเนาะเอาขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับอาจารย์อีทนะครับเอาไม่เตือนนิดนึงนะ
ค่ะ
วันนี้ไม่ได้บอกว่าของบูเนี่ย
ค่ะเพิ่นเพิ่นให้วิ่งศูนย์ล่างค่ะ จับคู่ จับคู่กับ ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ วิ่งบนสี่จับจับสามตัวกับศูนย์สี่สอง จับคู่กับศูนย์สี่สี่สองศูนย์สองเพิ่นว่าเน้นสี่สองบน ล่างเน้นศูนย์หกแต่ว่าเพิ่นว่าส่วนส่วนมากมันจะมันจะออกล่างเพิ่นเลยว่าเน้นล่างค่ะ
ครับก็ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
เอาขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ที่โชค ใช้โชคให้มานะอาจารย์อีทเด้อนะครับ
ค่ะ
ผู้ได้มักศูนย์กับประมาณนี้แหละครับเพิ่นวงให้ศูนย์หกนะครับส่วนล่างก็วงให้สี่สองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวบนตัวล่างนะครับ
ค่ะ
อ่า ล่างวงให้ศูนย์หก บน
สี่สอง
สี่สองเอาให้โชคให้มาเด้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งวันนี้แห้งๆรวยๆปังๆนะครับ
ค่ะ
โชคมันด้วยยกช่องครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี